ท่านผู้ชมครับและตรงนี้เป็นหนึ่งในสี่สังสังเวชนียสถานที่สำคัญของชาวพุทธนะครับสถูปองค์ใหญ่ที่เราเห็นเป็นเบื้องหลังนั้นนะครับเป็น ตำแหน่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาเป็นครั้งแรกโปรด เบญจวัคคีย์
ครับ
นะครับก็คือหลังจากที่พระองค์ท่านตรัสรู้ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาที่เมืองคายากายาแล้วนะครับ
ครับกายา
พระองค์ทรงเดินเท้า ขอโทษครับ
เป็นเวลาสองเดือน
สองเดือนระยะทางกว่าสามร้อยกิโลเมตร
ครับ
เพื่อมาที่นี่ที่นี่เป็นป่าอิสิตปะนะมะหรือคทายวันเป็นป่าที่ศูนย์รวมของเหล่าปราชญ์โยคีฤาษีต่างๆเจ้าสำนักที่มาที่นี่เพราะฉะนั้นพระองค์มีมีความตั้งใจที่จะมาแสดงธรรมที่นี่เพื่อเริ่มต้นที่ผู้รู้
เจ้าสำนัก
ก่อนแล้วก็จากนั้นเข้าใจว่านะครับแล้วผู้รู้ก็จะ
ให้เฮดเนี่ยไปขยายออก
ครับผู้รู้ก็จะไปขยายต่อตรงนั้นเป็นที่แรกที่แสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์เป็นจุดที่ทำให้เราได้รู้ว่าเวลาเราเห็นตราธรรมจักรมีการหมุนเนี่ยนี่คือการหมุนครั้งแรกการเริ่มการขับเคลื่อนของพุทธศาสนาก็คือธรรมจักรกับปวัตตนสูตรขออภัยถ้าเรียกผิดนะครับนั่นคือคำสอนที่พระองค์ท่านสอนเป็นครั้งแรกแล้วก็
อืม ครับ
ในเบญจวัคคีย์ก็มีหนึ่งองค์ที่บรรลุธรรมที่ตรงนั้น
ครับ
แล้วก็ถัดมาตรงลานตรงนี้ที่เห็นเป็นลานกว้างๆกลมๆเนี่ยนะครับจริงๆเป็นฐานของสถูปเช่นเดียวกันตรงนี้เป็นที่ที่พระองค์แสดงธรรม หลังจากนั้นต่อ นะครับแล้วก็ ที่เห็นเป็นหลังคาแหลมๆตรงนู้นเป็นที่แรกที่พระองค์จำพรรษา แล้วก็ในส่วนนอกจากความปรักหักพังที่เราเห็นนี้นะครับเนื่องจากชาวเติร์กก็ได้เข้ามา ทำลายทั้งหมดแล้วก็สร้างสร้างสถาปัตยกรรม
ทำลายหมด
แล้วก็มีการขุดค้นจนจนเจออันนี้นะครับ ส่วนหนึ่งที่ที่เป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้เรารู้ว่าพุทธศาสนาได้เริ่มต้นแล้วก็หยั่งรากที่นี่ก็คือเสาอโศกเป็นเสาที่พระเจ้าอโศกมหาราช ทำไว้ทั่วทั่วอินเดียหลายจุดมากซึ่งส่วนใหญ่ทุกจุดจะเป็นจุดสำคัญทางพุทธศาสนาถ้าองค์สมบูรณ์ครบถ้วนของเสาอโศกเนี่ย
ใช่ครับ
บนยอดจะเป็นสิงห์ซึ่งเป็นตราของพระเจ้าอโศกมหาราชแล้วเหนือสิงห์เนี่ยจะเป็นตราธรรมจักรคือการเชิดชูพุทธศาสนาแต่ว่าหากทำลายไม่แน่ใจนี้เหลืออยู่อย่างไร
ครับ ตอนนี้เป็นห้าท่อน
ห้าท่อน
ครับ
แล้วก็ตัวธรรมจักรก็หายไป
ครับ
ตอนตอนท่านเนรูของอินเดียท่าน กู้อิสรภาพเริ่มต้นเป็นประเทศอินเดียหลังจากพ้นอาณานิคมของอังกฤษเนี่ยได้นำตราสิงห์
มาเป็นธนบัตร
ตราสิงห์และธรรมจักรเนี่ยไปเป็นตราอยู่ในธนบัตรเป็นตราแผ่นดินประเทศอินเดียครับ
แล้วเขาบอกในบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยมีวัดมากถึงแบบยี่สิบถึงสามสิบวัดเลย
สามสิบวัด
นี่ไงมีคำจารึกด้วย
อยากให้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับนี่คือ ระยะเวลาผ่านพ้นไป นับพันปี แต่ว่า ในยุคที่ไม่มีเครื่องมือเครื่องไม้ใดๆ การขัดให้หินทรายการแกะสลักแล้วความเรียบความเป็นเงาของของผิวเนี่ย นับได้ว่าเป็นที่น่า ตื่นตาตื่นใจว่าทำด้วยวิธีการอย่างไร
อืม
หลังจากที่เราได้เดินเวียนเทียนแล้วก็ทำสมาธิแล้วก็สวดมนต์ที่ที่นี่แล้วเราก็ได้ได้อุทิศเอ่อเขาเรียกอะไรนะส่วนกุศลอันดีที่เราได้ปฏิบัติสมาธิไปก็รู้สึกดีขึ้นก็มีข้อมูลสำคัญที่พระอาจารย์พระมหาวุฒิชัยท่านกรุณาได้เล่าให้เราทำแล้วเราฟังแล้วผมรู้สึกเป็นเรื่องดีมากอยากจะถ่ายทอดท่านผู้ชมตรงนี้ก็คือชื่อชื่อเต็มๆก็คือธรรมเมฆสถูป
ครับ
แปลว่าสถูปแด่ผู้ที่เห็นธรรมจริงๆแล้วสร้างขึ้นถวายแด่ พระ เขาเรียกอะไรนะพระสงฆ์องค์แรก
องค์แรกเลยที่เห็นธรรม
ที่ที่ถือว่าเขาบวชก็คือปัญจวัคคีย์หรือเบญจวัคคีย์เนี่ยมาฟังพระพระพุทธเจ้าแสดงธรรมแล้วก็ เข้าบวชและที่องค์ที่บรรลุองค์แรกก็คือพระอัญญาโกณทัญญะ
ครับ
ก็คือสร้างสถูปองค์นี้ถวายแด่แด่พระองค์ท่านแล้วก็ในความหมายที่พระอาจารย์พูดแล้วดีมากๆนะครับ สถูปนี้ ความยิ่งใหญ่นี้ความงดงามนี้ แด่เราทุกคนแด่ผมด้วยแด่คุณเล็ก
ครับ
แด่ท่านผู้ชมด้วย
ครับ
ใครก็ตามที่เห็นธรรมะ ความยิ่งใหญ่ความงดงามนี้สร้างให้กับเราทุกคนถ้าเราจะมองเป็นโบราณสถานเป็นกองอิฐกองปูน
ก็เหมือนกัน
ก็จะเป็นแค่นั้นแต่จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความแช่มชื่นใจถ้าเรามีดวงตาที่เห็นธรรมะ
ก็ ครับ อืม